วัสดีครับผม เอ่อ ตอนนี้อยู่ในช่องแสนสถานครับผม ในเวลาตีสองกว่าๆ
ปาดคือเดึกแท้
ของ ของตีสองนี่สิเป็นอีกมือหนึ่งเลยของวันที่ยี่สิบห้า
แสดงว่าไปตอนเช้า
มกราคมใช่ จะสายๆแล้วครับ ตอนนี้ผมมีแขกมาเยี่ยนจากอุดรธานี แล้วก็จากจังหวัดอุบลราชธานี คือ
ผู้บ่าวทางไหน
ผู้บ่าวจากทางจังหวัดอุดร
เบ้ยยิ้มหวานกันน่ะ
จากอำเภอกุมภาวาปี
อา
อยากรู้ว่าเป็นไผ
บ่อยากรู้
ฮะ
บ่อยากรู้
เอาไปยังคือบ่อยากรู้
เอ้ยอยากรู้ก็ได้อะ
อ่ะกะเป็นนักมวยนำกัน
อะยิ้มรอก่อน นี่
แล้วก็เป็นดีกรีแชมป์นี่บ่ต่ำกว่า15เส้น
ป๊า
เป็นนักมวยสยามกีฬาอวอร์ด
ด
ตั้งสติไว้เลยตั้งสติกัน
เป็นยอดมวย ค่าตัวนี่บ่ถ้าชกในลุมพินีชกคู่ชกลุมพินีก็ชกคู่เอกราชดำเนินก็คู่เอกค่าตัวบ่ต่ำกว่าสองแสน
อืม ป๊าดจักปีขึ้นหลังเนี่ย
ประมาณห้าปีหกปี
อา
อ่า รู้ว่าเป็นไผ เดี๋ยวผมสิมาแนะนำให้รู้จักกับหนุ่มหล่อคนนี้
อ้าวแล้วแล้วเราก็อำลา บ๊ายบายว่าเตียวแม่นเตียว
อะบ้าติ ห่วยนี่ครับผม
เอาผู้ใดผู้ใด
แขกที่มาเยี่ยนฟาร์มแสนทานมื้อนี้ครับ พี่พี่ชายสุดหล่อ
ชื่อ
เป็นมวยเข่าแข็งแรงแข็งแกร่ง
เออ
เล่าปะท้ามาเหมือนได้ครับ
อาวุธเด้
อาวุธ เล่าสิมาเฮ็ดจั่งซี้
ฮึอื้อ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 
แล้วก็สิตีเก่าแต๊กแต๊ก
อาๆๆๆกอดคอหอมแก้มบ่
อืมเป็น เอ้า เป็นเคยสกกับข่อยมาแล้วนำเที่ยหนึ่ง
ปื๊ดเจ้านี่นะ
ถ้าเลาบ่ต่อน้ำหนักให้ข้อยข้อยก็บ่ชนะ
เอาเลาชื่อหยัง
ฮะ
เลาชื่อหยัง
เลาบ่
อืม
แม่นอ้ายฟ้ามีชัย FA Group
โอ๊ย
ฮะ
แม่นอยู่ติ
แม่นบ่อ้าย
เอาดีๆ เลาชื่อหยังเร็วๆข้อยสิได้แพนกล้องไปหาเลาแล้ว
เพชรบุญชู FA Group ครับ
โอ้โฮ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ของแท้ครับ
ขนมโขบแย่ขนมโขบแย่นี่แซ่บอีดีเลย
เอาอ้าย บ่
อู้แซ่บไรให้แซ่บแม่
ข ขนมหยังก่อ
ขนมโขบ
ขนมโคบ
ขนมหยังก่อ
ขนมเนี่ย
อุดรเอิ้นขนมอิหยังอ้าย
ขนมโขบ
ขนมโขบ
โอ๊ย เขาเอิ้นขนมนางเล็บเนาะ
ขนมบ้านผมเอิ้นขนมนางเล็บ
เออ
แซ่บแห้ง
ตกลงผมสิโขบรึผมสิเล็บนี่
แมนขนมขนมใช่ไหม
อ่าตอนนี้ผมอยู่กับพี่เพชรบุญชู FA Group นะครับผม
ค่ะ
นะครับ เจ้าเจ้าของแซมซิปซี่เซนเจ้าของยอดมวยสยามกีฬาอาวอร์ดปีได้ไอปีห้าหก
ปื๊ด
ปีสองพันสิบสี่
สองพันสิบสี่ห้าหกครับ
ครับเมื่อนี้ก็มาเยี่ยม เอ่อฟาร์มแสนสถานฟาร์ม
คือได้มาเยี่ยมค่ะแสนสถานเป็นใครบ่
แม่น
ผมเป็นไข่ได้น่าจะเมาแล้วมากกว่าตอนนี้
บ่มื้อนี้มาเยี่ยมมื้อนี้มาเยี่ยม
มันนี่
มื้อนี้
อ
ไอเป็นบุญ
มาเยี่ยม
า
ไอเป็นบุญชูมาเยี่ยมถึงแสนสถานฟาร์มครับ
มาเยี่ยมเอ่อ แสนสถานฟาร์มกับมื้อนี้ก็ดีใจหลายๆ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยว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 ไออ๋อให้ไอบอกจบกัน
เลี้ยง อ่ะดีใจหลายๆเลี้ยงขนมขบ
ขนมกบ แล้วกับมือนี้
โอ้ย
บ่เลี้ยงแนวอื่นเลยติ
มี
ขนมโคกอะภูมิใจแล้วครับ
ไอเป็นแชมป์แจ็คเซนก่อนครับ
โอ๊ยขี้ร้ายเนาะ
สิบสี่เซนครับกินขนมขบ
สิบสี่เซน แล้วมีผู้หนึ่งกับมาน้ำไอ
มื้อนี้มาจักคน
เป็นคนขับรถในไอ
เมีย
เปิดเป็นคนขับรถพร้อม
คนนี้คือเมียหลายเลย
เมียหลายอีก
เฮ้ย
เออตอนนี้
มาน้ำกัน
ตอนนี้กินขนมขบอี
เล่นตามเล่นตามหมุน
รู้ว่ามากับไผครับ
มากับไผครับ
ไอ้นางบ่ไอ้นางลมเออบอกกันไอ้นางลมมาสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
เออ
มากินขนมขบนี่แหละ
มากินขนมขบ
ใช่ไหม
ไอายเอาผู้ใดมานำเอาเอาผีบาทางไหนมานำ
นักชกเมียเยอะ
อา
นักชกเมียเยอะ
เชิญ
มาทางพี่ได้ได้ได้ให้มาทางพี่ให้มาทางพี่มาตีมาทางมาพี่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 พี่มาอยู่หมองนี้มาอยู่หมองนี้
เออ
เดี๋ยว
เอามาพี่
มาพี่
มาพี่
ครับครับ
ครับครับ
ไปแล้ว
เอานะครับมื้อนี้ผมเสีย
ป๊าด นักชกเมียเยอะสวัสดีครับ
พอดี พี่ไส้มาเยี่ยมครับ แล้วก็น้องชายครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพชรบุญชูกับฟ้าเป็นหนึ่งครับ
โอ้โฮ มื้อนี้มีตำรวจมาหาเราฮอดฟาร์ม
แมน
อะตะเบะนั่นเร็วๆ
ตำรวจ
หนึ่งสองสาม
ดี
สวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ
ตะเบะยังไงครับ ตะเบะครับ ตะเบะครับ
แต่ว่า
สวัสดีครับ
โอ้โ
วันนี้
ขนมขนมขบโคตรแซ่บเลย
ฮ
เอา
ไหวบ่นี่
อันนี้ก็ <laughs> พี่เพชรบุญชูกับยอดมวยนะครับ อันนี้ก็ซ้ำยอดมวยผู้หนึ่งเด้อครับ
บ่แม่นผมกิน
พี่เบะ
รายการใหญ่นี่ชกตลอด
เฮ้ย เจ้านี่ขายดีนะ
ไม่ว่าจะเป็นคู่รองคู่ค้ำ
จะโอเคบ่นี่ก็ขนมโค
คู่เอก
เจ้าเจ้านี่ต้อง
ว่าจะเป็นฟ้าเป็นหนึ่งประธานมาหมดเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นคมเพชร
ขายดี
เออ
คมเพชร
ผู้ใดเนี่ยปะทะมาเนี่ย
ฟ้าเป็นหนึ่งครับ ฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญ
ใครบ้าง
ว่าจะเป็นคมเพชร
ให้น้องเว้าเอง
เอาเอาเอาศกกับไพเนี่ย
เบอร์เบอร์ต้นในเมืองไทยก็มี
เบอร์ต้นต้นๆ
พวกคอมเพชรพวกบิวพวกนี้
โอ้พวกวิว
เพชรพวกนี้แต่เบิดนะครับ
พวกเพชรต่อยมาเหมิดสุดยอดดีหลีครับ
ครับ
อันนี้ก็ไอเบนเอาไอเบนต่อยไผแน่ในยุคที่ฮอตฮอตที่สุด
อู้แสนสถานเหรอครับ
บึ้
มันต้องสุดยอดเลยไอ้
ย อ้ายเอาหนูมีคำถาม เอ่อตั้งแต่ชีวิตการเป็นนักมวยมาเนี่ยชกกับใครที่แบบรู้สึกว่าชนะแล้วประทับใจที่สุด
ชกกับเมีย มีเมียจักคน
บ่มีเมียโสดครับ
ป้า
โสด
สวัสดี
อืม แต่ว่าถามเขาว่าชกกับไผแล้วแพ้ แพ้แล้วแบบอิหยังเกาะอิหยังเกาะ
อืม
แพ้แล้วยังประทับใจอยู่
เออแสนสะท้านแหละ ต่อต่อสี่ปอนด์
เจ้าชนะบ่
โอ้โหต้องชนะเลยครับ
ต่อสี่ ชกกับแสนสะท้านต่อ
ชนะบ่
เมาแล้วเมาแล้วสามหรือสี่
สี่ ชกกับแสนสะท้านต่อสี่ปอนด์เนี่ยประทับใจที่สุดแล้ว
เปิดต้อยเขาซี่ปอนด์
แพ้พร้อม
แพ้พร้อม
แม่น
ถ้าเกิดว่าอ้ายบ่ต้อนนี่ก็คือ
ยอดแพ้แพ้เขาเลย
จักคือกันจักคือกัน
ชนะ เออจะคือกันอุ้ยแต่ที่แน่ๆ
ต่อสี่ปอนด์แพ้
ต่อสี่ปอนด์
คนชนะมันต้องภูมิใจแหละเออ
เดี๋ยว
มันต้องภูมิใจแหละ
อุ้ย
คนชนะน่ะ เออ
อ้าย
แล้วคนแพ้เด้
เสียใจ
เสียใจ
อืม แต่คนชนะมันต้องภูมิใจแหละ ต่อสี่ปอนด์คนแพ้ต่อสี่ปอนด์เดะแต่ว่า
เออ
คนชนะก็บ่รู้เดะแต่มันอาจจะภูมิใจก็ได้
เออ จ้า แต่ที่แน่ๆขนมโขบเป็นจั่งใด
แซ่บแรง
คนคนที่ชนะกะ
เดี๋ยว
ภูมิใจว่าได้ปะทะกับยอดมวยอะ
ผมผมผมถามอ้ายนะ
ว่า
อ้ายชนะเพชรบุญชูบ่
แม่น
โอ้เจ้าคือสุดยอดแต่ว่าผมเคยจับมือเจ้าได้อยู่บ่
พาดจะมืออีก
สุดยอดแล้วเรา
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
เออ
แต่ว่า
อ่า
อ้ายมักเลาเดะอ้ายเป็น FC เลาเดะ
ครับ
FC แม่นบ่ผู้สาวเลาแต่ละคนนี่มีแต่เด็กน้อยอายุสิบสามสิบสี่
เออ
ครับ
สิบห้า
ขนมขบแซ่บ
มา
แต่ว่า
แรงอีหลีขนม
แต่ว่าผมเสียอยู่ได้ว่าจะเป็นหยังคือคือคือเราชนะ
ใช่ไหม เป็นหยังเป็นหยัง
เราได้ จะได้มึงหูตัวเดียวนี่นี่นี่
เป็นหยัง
หูกูก็เป็นคือ
ป๊
นี่
กัน
าด
อาขอ
อยากว่ามวยหยังเนี่ย
ขอกล้องแหน่
มวยหยัง
มวยงูครับ
มวยหยังก่อ
มวยงูครับ นี่หูนี่เบิ่งคันมวยงูหูจะเป็นแบบนี้ครับ
เออ ส่วนมากแล้วมวยที่เขาเป็นมวยโง่ก็สิ
หูจะบี้นิดหน่อย
โอ้ เป็นแบบนี้
ครับผมเป็นแบบนี้หู
แม่นอ้าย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 บ่โง่แต่ว่าสี่ปอนด์ครับสี่ปอนด์
อ่าแต่ว่าขอจับมือเจ้าเนี่ยจะ
มันมันบ่เกี่ยวเด้สี่ปอนด์
สุดยอดเลยอ้าย
เสียสถานเนี่ยเป็นได้หูมาขอเบิ่ง
ครับ
สุดยอด
หูแหน่
เป็นข้างเดียวครับก็อยู่กับกึ่งๆกลางๆเด้อ้ายกึ่งๆกลางๆเด้
อ่า
เชื่ออยู่แต่ว่า
มึงเป็นข้างใด
หูหูมันเท่านี้แหละ
โอ้ย
หูมันเท่านี้แหละ
อ่า
เออ
แต่หำมันเท่านี้
ปาดซ้ำได้ก่อน
อ๋อ
บู๊ยเปิดเปิดเปิดเสียสถานพ่อใจหลาย
เออ เออสุดยอดอีดาวจับมือ
คัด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 
เออ
เนี่ยเอาจับมือเนี่ยเอา
เออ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 
จนจะชนะเป็นสุดสุดยอดแล้วในประเทศไทย
สุดยอดเลยครับ
ของฟ้าเป็นหนึ่งซ้ำใดพี่เบนของฟ้าเป็นหนึ่งซ้ำใด
เบอร์ต้นๆแล้วเบอร์ต้นๆโอ้ยจะบอกเฮียงอายเขาอายเขาอายเขาอย่าบอกเฮียงตัดเด้อตัดออกเด้อตรงนี้เด้อ
ตัดเอาอะ
เออตัดออก
อันนี้ก็เป็นมาคลิปสดเนาะตัดบ่ได้
เอา ตอนนี้ครับอ้ายกับน้องชายมาเที่ยวหา
ค่ะ
ก็มาถึงตั้งแต่นัดกันว่ามาพ้อกันตั้งแต่ห้าโมงแลง
หาโมงแรงมาหอดจากโมง
ว่าออกบัดนี้พอโทรไปอีกทีหนึ่งหัวจะออกไปอ้ายออกมาหว่างห้าโมงแลงนี่แหละ
อ่า
เออ
มาถึงสองทุ่ม
อ่า
ว่าขับรถสองชั่วโมงแล้วมันปาไปสี่ชั่วโมง
หลงทางเนี่ย
ลงโอลงทาง
หลงทาง
ลงทางอีก
หลงทาง
อันนี้ก็เป็นตำรวจนะครับเก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอ
หลงทาง
เออบ่ได้เลย
บ่ได้เลย
โอเค เอาฝากไว้น้ำกันละกัน
โอ้อะ
ฝากพี่เพชรบุญชูด้วย
อะเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยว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 จะพึ่งฝากมีแนวสิสัมภาษณ์เราอยู่
ฮะ เอา เอาสัมผัสเอาสัมผัสมา
สิสัมภาษณ์ทั้งสองคน
อ่ะสัมผัสฟ้าเป็นหนึ่งก่อน นั่งใกล้ๆกัน
อาฟ้าเป็นหนึ่งก่อนบ่ ฟ้าเป็นหนึ่งตอนนี้ เป็นยังไงครับ การชกมวย
กะ
โง่
ก็เป็นนั่งของพี่เป็น
เดี๋ยวก่อนเด้อตอนนี้คือว่าขาลงแหน่จัก
เออ
ขาลง
หน่อยจักหน่อยจักหน่อย
เดี๋ยว
อ่า
ขาข้างใดลง
ข้างข้าง
แต่ลงทุกข้างเลยนะ
อ่าข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยลงแหน่จักหน่อย
เออ
ว่า
นะพี่
ขาลงได้ไปแต่แนวอื่นจะลงแนวอื่น
อ่า
ตอนตอนนี
ให้
อ่า
สั้นเท้เลอ
แนวอื่นนี่แข็งโป๊ก
ตอนนี้
วาน
ตอนนี้ ตอนนี้มีเมียจักคน
มีเมียคนเดียวครับ
บ่ได้ร้องเว้าในไลฟ์สดคือว่ามีห้าหกคน
เมียซื้อหยังเมียคนเดียว
โอ้มีมีน้องเฟิร์นแหละ
น้องเฟิร์น
บื้
อ่า
ย
น้องเฟิร์นนี่
คนที่มันล่าสุดนั่นบ่
ครับผมพี่ร้องพี่ร้องอย่าอย่าฟังอย่าฟังเขาหลายแล้วใส่
อ่า
เออ
มั่วไปเลย
เออโอ้อย่าฟังไอ้ร้อง
อ่า
เออ
ไอ้ร้องปากเหม็นบ่
ฮะ
ไอ้ร้องปากเหม็นบ่
ห่วยในค่าย
ผู้ใดเบอร์หนึ่งในค่ายตอนนี้
ในค่ายพี่ร้องกับเบอร์ต้นๆนะวะ
บ่
ก็
เบอร์สองเนี่ย
เมื่อซ้องกันนี่นี่นี่
เบอร์สอง
โอ้ยแสนสถานเจ้าปากเหม็นนี่ลี
กูบ่ได้อยู่ในค่ายแล้วเด้เฮ้ย
นะ
เออ เจ้าปากเหม็นนี่ลีติ
โอ้ย
กับกะอ้ายมาเที่ยวน้องมาเที่ยวหาครับก็ดีใจ
อ่า
ค่ะ
ฟาร์มแสนสถานครับ ยินดีต้อนรับทุกคน
อ่า
เอาเดี๋ยวสัมภาษณ์ไอ้เบนเนี่ย
อ่า
ตอนนี้เป็นจั่งใดครับ
ขนมขนมโคบแซ่บแฮงเลย
สบายดีบ่ โอ้
อีหลีแบบกินแล้วแบบเอ๊ะยายเลาขายอันจักบาทนี่
น่าจะอันละยี่สิบบาทได้สามอันยี่สิบบาท ในเมืองพลผมพาไปซื้อมื้ออื่น
ถูกถูกแฮงครับ เมืองพลขนมครกสามอันยี่สิบบาท
แซ่บแพง
แม่น
โอ้ยไหวบ่เนาะอายข่อยเนาะ
แซ่บพี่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 
ตอนนี้ก็
อาการทั้งสองคนทั้งสามคนเป็นจั่งใดตอนนี้ โอเคบ่
ก็กึ้มๆกลางๆก็เริ่มๆแต่
เริ่ม ขนมเยอะกว่านั้นนี่
อะขนมโขบ
ขนม ขนมโอ้โห
แต่บ้านอ้ายเอิ้นหยังนี่บ้านมึงเอิ้นหยัง
ผมก็จำบ่ได้คือกัน แต่ว่าแซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลี
เออ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
มันหวานบ่
หวานหวานหวาน
อ่าผมมาตั้งตั้งแต่หนองเรือมากินนี่สุดยอด
บู
สุด๊ยอด
ยสุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดในเมืองพลนะครับ
เออ
อ่า
แม่ยายแดงเฮ็ดหยังสู่กินมื้อนี้
ต้มไก่
ต้มไก่
ลาบเป็ดซื้อมา
ครับก็มื้อนี้
หุงกับหุงข้าว
อากาศ
อ้ายว่ามื้อนี้เป็นจั่งใดครับ อากาศหนาวบ่มื้อนี้
หนาวอยู่ครับ
หนาว
หนาว
บ่มื้อนี้เอาเอาเอาแค่มื้อนี้มามาเยือนแบบแสนสะท้านฟาร์มคือแบบ
ครับ
ขอบคุณหลายๆต้อนรับเป็นอย่างดี
อืม
แล้วก็ขอบคุณต้มไก่
ครับผม
ขอบคุณอาหารแล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่ต้อนรับ
อย่าลืม
ครับ
แต่
นี่เด้อ
แม่นขนมครก
ขนมครก
อืม
อย่าลืม
ขนมครกยายหยังเกาะ
ขนม อ่ายายอิหยังบุเลาขายอยู่หน้าตลาดเนี่ย
แม่นสามอันยี่สิบ
ขนมนางเล็บ
อืม
แต่ว่า กับข้าวกับน้ำต้อนรับดีแล้ว มีอย่างหนึ่งที่ว่าผมบ่สามารถสิหาให้ได้
เออขาดตกบกพร่องอิหยัง
ขาดตกบกพร่องก็ขอขออภัย
เออ เอาเว้าไป
แต่ว่าก็ยังว่างอยู่หลายตัวอยู่เดะอ้าย นอน
ขาดหยัง
เลี้ยงอ้ายหลายอยู่มีแต่ตัวแม่
อิหยังอะ
งัว
มั่ว
อ๋อก็เทื่อหน้าก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาแล้ว
เออ
แล้วจะเงินที่จะห้วย
ว่างหลายตัวอยู่เดะอ้าย คือมันบ่มีคู่แหมตอนนี้แหม
เทื่อหน้า เทื่อหน้าก็ได้ครับ
เที่ยหน้าบ่
เออ
คันแบบได้คู่แล้วก็ขอ ขอฮู้กลับบ้านกับเมียเมียนำเด้อ
เอากลับเลยเนาะเอากลับเลยเนาะ
ก็ถือซะว่าเป็นคู่ครองเนาะก็กลับไปเนาะ
คนละตัวสองตัวเนาะ
อืม
คนละตัวสองตัวเนาะ
เออแสนสถานเจ้าทำหน้าที่พ่อเฒ่าเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
เออ
ก็ขนมกบย่างนี่แซ่บอีหลี
โอ้ ผมรู้แล้วครับอ้ายแซ่บแล้วนะตอนนี้แซ่บ
สามอันยี่สิบสามอันยี่สิบ
โอ้
นะครับมื้อนี้ก็ดีใจครับที่อ้ายกับน้องมาเยี่ยมมายามอยู่ถึงที่ฟาร์ม
เออ
อ่า แสนสะท้านฟาร์ม บราห์มันเลือดร้อยหญ้าแพงโกลา
อืม บามันหยังก่อ
บราห์มันเลือดร้อย อเมริกันบราห์มันเลือดร้อย
เลือดร้อย
โอ้ข้อยบ่รู้แล้วนี่ล่ะ
เอาไหมบามันเลือดร้อย
บราห์มันเลือดร้อยนะครับ
เออ
มาบ่ยากนะครับ
มาบ่ยาก
เป็นยังค่ะ
มาถึงเมืองพล
ครับ
ค่ะ
เลยโลตัสมา พอแยกเลี้ยวมาหลงแน่นอนครับ
ค่ะ
แล้วไงเนาะ
มันสิหลงหม้องใดอ้าย มิตรภาพห่างจากนี่500เมตร
อ่า
ผมก็ปักหมุดให้ที่ฟาร์มแต่เจ้าสิไปเข้าอีก อั่น ฟาร์มอั่น ไอ้ไร่ผสมเพิ่น
อืม ใช่สไร่ฟาร์มไร่สามพี่น้อง
ไร่ทรัพย์บ่แม่นเดะครับอันนั้น ต้องเข้าที่แสนสะท้านฟาร์ม
สามพี่น้องนี่ก็คือสิมีเจ้ามีแสนสถานแล้วก็มีฟ้าเป็นหนึ่งเนาะเพราะฟ้าเป็นหนึ่งเดี๋ยวนี้คือทรงหน้าใสแท้วะ
อืม อ่า
บ่น่าใส่แหน่เขามีเมียเนาะ
ไม่ก็ไม่แน่เดี๋ยวพี่
คนมีเมียก็มี
เออเออ
เนี่ย
ความสุขเดะ
เออสี่
อืม
สี่คน
เนี่ย
สี่คน
ป๊าด
คนเดียวคนเดียวออกซะสามอ่า
โอเค โอเค
อ
โอเค
เออ
่าชื่อน้องอะไรนะฟ้าเป็นหนึ่ง
ไม่ไม่โอเคเดี๋ยว
น้องเฟิร์น น้องเฟิร์น
ไม่เอาออกสามมา
น้องเฟิร์น อ่ะ
เฟิร์นเฟียงเฟิร์นเอ้ยไม่ใช่
อิหยังของเจ้านี่ไม่ได้อิหยังเนี่ย
เออแล้วแต่แล้วแต่
ครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับ
โอเค
ที่อ้ายระดับยอดมวย แล้วก็น้องชายก็
อืม
ระดับยอดมวย ประธานแนวหน้ามาทางนั้นนะครับดีใจครับ
อืม
ที่มาเยี่ยมมายามก็ขนมโขบก็แซ่บอีหลีครับผม
เอีย
โอ้ยบ่เกี่ยวแล้ว
อ้าวบ่
ใช่ไหม
เออ
เออแซ่บครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับ เอามีหยังสิฝากให้ติดตามบ่อ้าย ติดตาม
อ่ะพี่เบนซ์ก่อน
ติดตามได้ทางใดครับ
ก็ติดตามขนมขบยาย
กูสิเอาขนมโขบไปเก็บอยู่นี่ตอนนี้
บ่ครับติดตามช่องแสนสถานแสนสถาน
อ่า
ครับผม บ่ อังอ้ายติดตามได้ทางใด
จะติดตาม
Facebook
อ่าเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเพชร
TikTok
เออ
บุญชู TikTok กับเพชรบุญชู
พี่รอก
ภาษาอะไรภาษาอะไร
ไอจี ภาษาอังกฤษเพชร
สังเกต
ไอจีก็เพชรบุญชู แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ติดตามไม่เป็นไรแต่ว่าติดตามแสนสถานดีกว่า
เออ บื้
อ่า
เออ
ยอันน่ารัก
ตามฟ้าเป็นหนึ่งเมียสิบ
ครับผม
เนี่ย
อ่าฝากเป็นหนึ่งติดตามในทางใดครับ
ผมก็ตั้งเฟซบุ๊กครับ
โอ้พี่เบน
ทาง Facebook
ครับนายทรนาคูนครับ
เราเวท นารินทร์นา นาคูณ
ครับผมติดตามทั้งสองแสนท่านนะครับ
ครับผม อ่า แล้วก็เวลาติดตามอันเมียน้อย ติดตามได้อีกทางใด
โอ้ยอย่าไปเว้าอะไรน้องเขาบ่มีอะไรอย่า
ฮะ บ่มีบ่มีบ่
บ่มีโอบ่มีบ่มีบ่มี
ไปหายัดเยียดให้น้องเขามีหลาย
เออ
เออ
บ่มี
ฝากเป็นหนึ่งหลักเดียวใจเดียวแล้วมันปะ
ครับผมรักเดียวใจเดียวครับ
โอเค
แต่แต่แต่ก่อนหน้านั้นก็
ครับ
แค่ใครแค่
จริงผมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวแม่น
ใคร
แค่
เจ้ากินหรือแม่นเจ้าหยำเล่นนี่มาเบิ่งก่อน
แค่น้องเฟิร์นครับน้องเฟิร์น
น้องเฟิร์น
ครับ
มันกันแล้วเรียบร้อย
ครับผม
โอเค
ครับ
มีข่าวดีแล้วเร็วๆนี่
ครับผมรักเดียวใจเดียวครับ
ว้าว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นเจ้ากินขนมโขบแม่นเจ้าย้ำเล่นนี่ฮะไอ้ายห่อหนึ่งนี่
คักแน่ ล่าสุด
บ่แม่นคือขอคิด
ขอคิดว่า
กันว่าฟ้าเป็นหนึ่งรักเดียวใจเดียวคือขนมโกกล่องคำนี่แหละ
ไอ้นักเม็ดกับน้องโขกเป็นตีว่ามีคน
เออ
แม่น
อืมโอ้
เบานัวหัวมวนอ่ะสำหรับพี่เพชรบุญชูล่ะคะพี่เพชรบุญชูตอนนี้ใกล้จะมีข่าวดีหรือยังคะเพราะว่าอายุก็ใกล้เลขห้าแล้ว
ครับ ข่าวดีก็งวดวันที่หนึ่งเอ่อเดือนมกราคมนี้นะครับ
อันนั้นไม่ใช่เรื่องลอตเตอรี่แล้วค่ะ หมายถึงเรื่องเรื่องแบบว่าเอ่อแฟนอะไรประมาณนี้
อ๋อข่าวดีก็อีกสี่ห้าปีนะครับ
อีกสี่ห้าปี เพราะว่าแกรอเด็กน้อยคนหนึ่งอยู่
ใช่กำลังเรียนตอนนี้
ตอนนี้เขาอยู่อนุบาลหนึ่ง
ประถมประถมไปขึ้นประถมแล้วประถมแล้วประถมแล้วกำลังจะขึ้นมัธยม
ประถมแล้ววะ
ฝากผู้เยาว์ได้อาย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวมัธยมมันก็จะก็จะขึ้นสิบแปดแล้ว
อ๋อสิบแปดแล้วก็โอเค
จะไปลงอะไรเนี่ย
สรุปแล้วพี่เบนซ์ยังโสด
ซิงค์ด้วยครับ
สิ่งด้วยครับ
ว้ายังซิ่งอีก
ยังไม่ทันถ้าเป็นภาษาไอ้หลองแล้วว่า ยังบ่ทันเปิดจุก
ยังไม่ตั้งยังก่อน
ยังบ่ทันเปิดจุกผู้ใดมาขายมวยแล้วเดี๋ยวว่า มึงเปิดจุกหรือยังวะ
วันแล้ว
เนี่ย
ทักแน่เนาะ
อ๋อ
โอเคครับผมกับฝากติดตามพี่เพชรบุญชูได้ทาง
แต่ละคน
Facebook เพชรบุญชู FA Group นะครับ
ค่ะ
TikTok เพชรบุญชู
ภาษาปากีส
เพชรบุญชู
นะ
ไม่รู้เปลี่ยนมัน
ฝากไว้ด้วยก็แล้วกัน
ภาษายังอีกวะ
นะคะสำหรับผู้ใดที่อยากให้พี่เบนเพชรบุญชูกลับไปสังเวียนอีกก็ได้ ใช่ไหมคะพี่เบน
บ่เราบ่สกแล้วเราบ่เราเราบ่สกเลยเด้อมื้อ
บ่ตีแล้ว
บัติแล้วติ
บ่ตีแล้ว
แม่นเราตีแต่เป่าน้อยอย่างเดียว
ไอ้เอาย่างเอาไอ้เอาย่างสถานอย่างเดียว
อะ
เอายังใส่
ตีเป้าหน่อยอย่างเดียว
พอหน่อยบ่หน่อยได้ไอ้
ยาว
เป่าใหญ่อยู่เด้
ใหญ่อยู่เด้ใหญ่อยู่เด้
เอ้า
อ้าวจะจะฟังข่าวผิดนี่นี่
คนละคนบ่
เออ
เป่าใหญ่อยู่แต่ว่าหูหน่อยเนาะ
อืม
หู
ฮะ
ฮู้ส่ำนี้ฮู้ส่ำนี้ฮู้ส่ำนี้
อามาทางฟ้าเป็นหนึ่งนะครับติดตามได้ทาง
เออมาเป็นหนึ่ง
Facebook เฟซเอ่อ Facebook
เฟซบุ๊ก
อ่า
ณลินทรนาคูณ
ค่ะ
อ่า
ผู้บ่าวทั้ง เอ่อ
อุบลราชธานีกับอุดรราชธานี
อุบลเอ่อ อุอุดรศรีธานี
อ่า
อุดรราชธานีอุบลราชธานี
ราชธานีเจ โอเค
อุดรธานีบ่มีลาดไว้
ว่า ว่าที่ผู้กำกับ
บ
อุบลราชธานี
บุย
เออโอ้ยเบาดีแฮง
ล่าสุดก็คือ กำกับหยังกำกับเรื่องร้านขายขนมโขมนี่บ่
อ่านี่ละนี่ละนี่ละ
เอาครับ ตอนนี้ผู้ใดอยากผ่านมาถนนเส้นโคราช
บางเทื่อเพิ่นบ่อยากผ่านก็ได้เพิ่นอาจสิผ่าน
ขอนแก่น ก็เลี้ยงของเพิ่นแล้วว่าอยากผ่านกัน เจ้าก็อ้อมเขาโน่นแดงออกลอยเอ็ดลวดออกพยักพุ่น
เอาเพิ่นอยากผ่านอยู่เพิ่นอยากผ่านอยู่
เอาผู้ใดอยากผ่านผู้ใดที่ผ่านมา
ค่ะ
ถนนเส้นโคราชขอนแก่นนะครับ แวะเวียนมาเที่ยวที่
ค่ะ
เมืองพล
เมืองพล
อืม
นะครับบ่ต้องเข้ามาไล่แสนสถานนะครับ
อ่า
มาเมืองพล
ขอมาลูกขอมาลูก
เอาบ่
เขามาดงดิ
อ่ะ เว้าเลยนะครับ
เขามาดง
ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ
ขอมา
ที่จะเข้ามา
มีขนมโคกินฟรี
แมนครับ ผมโอ้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนว่าถึงมาเอ่อหาความรู้ทางด้านการเลี้ยงวัว ผมก็จะให้เต็มที่นะครับ
ค่ะ แล้วถ้าหาความรู้ทางด้านว่าเอ่อ
จริง
ผู้เลี้ยง
อยากได้ดอกเหมยไปเป็นเมียเพิ่มล่ะ
ก็เอาไปเลยครับ ผมแถมข้าวสารให้สิบกระสอบพร้อมวัวอีกห้าตัวครับ
อืม
อุ้ย คือจุยเดี๋ยวพวกหัวล้าน
อ่ะโอเคครับ ผมผู้ใดผ่านไปผ่านมากกับแวะ มาเยี่ยมมายามที่ฟาร์มแสนสถานที่ไร่แสนสถานได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้กำลังสืบเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมแล้วนะครับ
ค่ะ หลังจากที่
กะฝากติดตามทั้งสามคนนะครับ
ค่ะ
ฝากติดตาม
บ่ว่าจะเป็นพี่เบนซ์เพชรบุญชูสุดหล่ออ่า
ใช่ ครับ
ยอดมวยเข็มขัดกี่เส้นนะ
สิบหาเซน
สิบห้าเส้น
ยอดมวยสยามกีฬาอวอร์ด
โอ้โห แล้วก็ฟ้าเป็นหนึ่งนะครับ
เป็นหนึ่ง
อย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้ง
เนี่ย
จะเก่งแต่จับผู้ไล่จับหัวใจเธอบ่ได้เลยอ่า
จับหัวใจเธอบ่ได้เลย อ่านะครับ
โอ้โห
อ่าจาเบสนะคะจาเบส
ตำรวจนะครับ จ่าเบสจากอ่าสปป
อ่า นี่ละคุณเท่านี้ละ
ว่าคนมาเน่า
อย่าบอกแห้งนะ
เออบ่
เออ
โอเคนะครับ
อืม
ผมกับฝากติดตามนะครับ ช่องแสนสถาน My PK ด้วยนะครับ ผู้ใดแวะไปแวะผ่านมาเมืองพ้นกะแวะมากินน้ำกินทาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผม
โอเค
แวะมาเยี่ยมมายามกันได้นะครับ
จ้ะ
คำพูดคำจาใดไม่บ่สุภาพกะขอกราบขอโทษขอประทานอภัยนะครับ
เสียงสถานคือตาหวานนะครับ
กะเอาเว้าตรงๆ คนเฮาหมู่พวกมาก็สังสรรค์กินเบียร์กินเหล้าเป็นธรรมดาครับ
ครับ
นะครับ อีสานบ้านเฮาเป็นจั่งซี้อยู่แล้วบ่ว่าจะเป็นอีสานบ้านเฮาทุกที่นะครับ
ครับ
ถึงว่าบ่ได้เอาขวดเบียร์ขวดเหล้าออก YouTube บ่ได้เอามา ผมเอาไว้ข้างหลังครับ ผม ผมกินผมยอมรับครับ
ครับผม
บ่ผิดบ่พลานผู้ใดครับ ผมกินอยู่ไร่อยู่นาผมครับ
ครับผมครับ เออเออเออ
เออนะครับ ผู้ใดมาก็อยากกินอยากหยังก็มาครับผมยินดีต้อนรับ
แต่ว่าอยากกินล่ะถ้าอยากอาบล่ะ
คันอยากอาบก็มีครับสาครับ ผมถีบส่งพร้อมครับ อ่า โอเคนะครับผม อ่า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมมายาม
โอ้ยจะฝากอยู่นี่สิบเทียแล้ว
เอาอยากฝากนะครับ
เตีย
เออ
ขนมครก
อ่า
ฝากขนมขบร้านใหญ่นี่แน่พี่เบนเราแสบค่ะ
ราคาอยู่หน้าตลาดครับ โอเคนะครับผม ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กดไลค์กด subscribe ช่องส่องผมนำเน่นะนะนำแน่ด้วยครับผม
ขอบคุณพี่เพชรบุญชูและฟ้าเป็นหนึ่งด้วยนะคะ
ครับผม โอเคครับ ประเดี๋ยวป้าไอที่ภาคเขาตลาด
ย่านี่ต้องให้กินฟรีได้ร้านย่านี่
เออเออเป็นยัง
โฆษณาคักโฆษณาแหน่